ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ตอน ลูกศิษย์ที่หลวงปู่สวงรัก หลวงพ่อสร้อยวัดเลียบราษฎร์บำรุงตอนที่หก ต่อจากคลิปที่แล้วเมื่อวันนั้นมีผู้คนเกิดความศรัทธาในหลวงปู่สวง แล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ที่ได้นำปัจจัยมาถวายให้กับหลวงปู่ แต่ด้วยตัวตนของหลวงปู่ที่ไม่เคยสนใจกับสิ่งของนอกกาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งนั้น เมื่อใดที่มีคนมาถวายท่าน ข้าวของหลวงปู่ก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านจนหมด หากเป็นปัจจัยหลวงปู่ก็มักจะโยนเข้ากองไฟ แล้วในครั้งนี้ หลวงปู่สวงจับเงินทั้งหมดโปรย พร้อมกับปัจจัยที่ญาติโยมนำมาถวาย ส่วนเฮียตีเองก็ไม่ได้เคยเจอกับหลวงปู่สวงมาก่อน พอมาเห็นสิ่งที่หลวงปู่สวงปฏิบัติ เฮียตีกาแฟดำจะรู้สึกอย่างไร เรามาฟังเรื่องราวของหลวงปู่สวงกันต่อเลยครับ
คือในใจเราก็คิดนะนะ
อืม
เอ๊ะ พระไม่น่าจะเป็น <laughs> ฟ้ามับฟ้าฟ้าแต่แบงค์นะ พานไม่เอาด้วย <laughs> อ่าคนนั้นก็วางแล้วก็ก้มลงกราบ
อืม
แต่ในขณะที่ก้มลงกราบท่านก็เอาแบงค์วางวางกับพื้นเนี่ย ท่านก็หยิบมาอ่านแล้ว แกะไอ้ที่รูดไอ้ที่รัดอ่ะอ่านั่นมันคือปึกหนึ่งหนึ่งแสนบาทแน่นอน ท่านก็คลี่อย่างเงี้ย คลี่แล้วก็มองมองเหมือนยินดีแหมอยากได้ วัดก้มแปะหอมใหญ่เลย เสร็จแล้วก็รวบไว้อย่างเก่า หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาไงลุงเฟี้ยงวู้ว่อนเลยทีนี้แบงค์ไปว่อนเลย
อืม
ทีนี้ลุงตุงนางเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร
มาหยิบคว้ากันใหญ่เลย
ก็ไม่รู้เราชุลมุนมันหมดอ่ะ อ้าวฟ้าปึกที่สองอีกแล้ว เหมือนเดิมทำท่าเดิมแล้วก็คลี่แล้วก็มาซุกหน้าแล้วหัวเราะ ดังลั่นอ่ะแล้วก็หุบแล้วก็ปู้ไปแก แต่ผมเห็นคนที่ถวายอ่ะ หน้าเขาเหมือนบอกบุญไม่รับแล้ว
อ๋อ
คือเหมือนกับเสียดายเงิน
อืม
หลวงปู่ยังหันไปมองแล้ว เหมือน เหมือนหัวเราะเยาะเย้ยกับฟ้าอีกแล้ว อันนี้ทำท่าจะเอามือเอื้อมแต่มีคนดึงเอาไว้
อืม
หลวงปู่ก็ทำท่าเดิมว่าคือเหมือนเดิมทุกประการเลยซุกหน้าเสร็จก็หุบหุบปั๊บเที่ยวนี้มีแรงด้วย เที่ยวนี้มีแรงด้วยเฟี้ยงออกมาแล้วฟิว
เหรอ
เฟี้ยงไกลกว่าเก่าอีกคนวิ่ง ไอ้คนที่นั่งถวายทีแรกเขานั่งคุกเข่าตอนหลังเขานั่ง เหมือนหมดอะไรตายอยากกับชีวิต อาการเป็นอย่างนั้นเลย ด้วยเหตุและผลแล้วเราก็มองเอ๊ะ มันอะไรอะนะ เราก็ไม่เข้าใจแต่หลวงพ่อสร้อยท่านก็หัวเราะ เราก็ ไม่ได้สนใจเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
แต่อยู่ๆอ่ะ เพราะผมเนี่ยจะมองตรงข้ามอย่างสมมติว่าพี่เป็นหลวงพ่อ คือหลวงพ่อเนี่ยจะนั่งซ้ายมือผมผมจะยืนขวางซ้ายมือผมจะเป็นหลวงพ่อ
อืม อืม
หลวงปู่สวงจะตรงกับหลวงพ่อตรงบันไดเพราะผมหันหน้าเข้าหาบันได
อืม อืม
แต่เห็นสังเกตน่ะ หลวงปู่ยื่นมันไปยัดไว้ในกระเป๋าคนคนนั้นน่ะคนที่ถวายอ่ะ เขาก็เอามือปิดอย่างนี้
อืม
เขาก็ดูแล้วเขาก็ลุกขึ้นพอลุกขึ้นไปพวกที่มาเขาก็เดินตามเดินตาม เขาหยิบอ่ะก่อนจะลงบันไดเขาหยิบเป็นแบงค์ใบหนึ่งแบงค์พันใบหนึ่งแล้วเขาก็หยิบไว้ตรงกลาง ไปไปกลับกลับกลับแล้วก็สตาร์ทรถกลับกันแล้วช่วงนั้นก็จะว่างแต่คนน่ะยังเต็มอยู่ที่หลวงปู่ยังเต็มแต่ที่หลวงพ่อแทบจะไม่มี ดิ่งมาทางนี้หมดพอรู้เป็นหลวงปู่สวง
นี้หมดพอรู้เป็นหลวงปู่สวง
ดิ่งมาหาหมด ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลก แต่คนนั้นกลับไปแล้ว หลังจากนั้นมาประมาณสัก อาทิตย์กว่า
ยังท่านอยู่ที่นี้เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ๆไม่ไม่ท่านอยู่ ห้าวัน
โอ้ท่านอยู่ห้าวันเลย
ห้าวันแล้วก็กลับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังต่อไปอีกอ่า อ่าไอ้หลังไอ้หลังจากที่คนที่ว่านั่งหมดอะไรตายอยากอะหลังจากนั้นมาประมาณสักสิบวันเนี่ยมาที่วัด
เออ
นำเงินมาถวายหลวงพ่อ ไม่ไม่น่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาทเพราะมันเยอะอะ ซึ่งเราก็เห็นเป็นปึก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 อะแต่ไม่ไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ยุ่งด้วยของหลวงพ่อก็คือของหลวงพ่อเราไม่เกี่ยวข้องเลยเขามาถวายส่วนตัว อ่าถวายแล้วเขาถามว่า อ่าหลวงพ่อหลวงปู่อยู่ที่ไหนตอนเนี้ย หลวงพ่อท่านก็บอกอยู่บ้านละลมศรีสะเกษ ใครพอที่จะพาไปได้มั่ง เขาถามอย่างเงี้ยแต่บ้านละลมศรีสะเกษเนี่ยผมเคยไป
อืม เหรอ
ไปกับหลวงพ่อเนี่ย
เหรอ
เออ หลวงพ่อว่าไอ้ทิศเนี่ยมันไปได้ อ่ะ เดี๋ยววันหลังรบกวนช่วยพาไปหน่อย อ่าเราก็โอเคเออไปได้รู้จัก หลังจากนั้นมาอีกประมาณสัก สักเดือนเศษๆ เขาเขาก็มาถามว่าพาไปได้ไหมหลวงพ่อต้องถามหลวงพ่อถ้าหลวงพ่ออนุญาตผมไปได้
อืม
ก็เดี๋ยวไม่มีใครช่วยหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกเออพาเข้าไปที ก็ปรากฏว่า มีอีกคนหนึ่งเขารู้จักก็เลยรอดตัวไม่ได้ไป
อืม
แต่เขาเอารถมาจอดหน้าซอยจันทร์เกษมอ่ะรถบัสสามคัน แล้วก็รถเก๋งอีกหนึ่งคันเป็นสี่คัน คันแรกเลยบรรทุก พวกเครื่องกฐินน่ะมีถ้วยชามอะไรหม้อไหเต็มไปหมดพร้อมทั้งต้นกฐินหนึ่งต้น
อืม
ไอ้คันที่สองเนี่ยจักรยานล้วนๆเลยทั้งคันเลย
อืม
ขึ้นทางท้ายด้วย จักรยานเนี่ยเขาไปไปซื้อที่ซอยสะพานเก้าเก้า มันเป็นบริษัทจักรยานอยู่เราซื้อไปเต็มเลยเอาไปแจกคนที่นั่น ก็หลังจากที่ไอ้นั่นไปแล้วปรากฏว่าอีกคันหนึ่งบรรทุกคนล้วนๆซึ่งที่ต้นกฐินน่ะโอ้โห นี่มองด้วยตาเปล่าก็หลักแสน
อืม
ที่ต้นกฐินเนี่ยที่ที่เอาเงินใส่กันมองด้วยตาเปล่าๆก็เป็นหลักแสน นั่นนะเขาก็เลยเอาไปทอดที่ว่าบ้านละลมแล้วก็เอาจักรยานไปแจกเด็กที่บ้านละลมโดยไม่มีข้อแม้
อืม
ก็หลังจากนั้นแล้วเราก็ถามเขาว่า พี่ไปทำอะไรมาถึงได้ไปทอดกฐิน เขาบอกว่าวันนั้นน่ะ หลวงปู่อ่ะ ยัดแบงค์อ่ะ
อืม
ถูกสิบกว่าล้านเองโอ้โหตายแล้ว ไม่บอกเราสักคำ <laughs> ถูกสิบกว่าล้านเอง ไม่รู้ว่า แบงค์นั้นมันเลขอะไรเราก็ไม่รู้แต่ถูกสิบกว่าล้านเองเขาว่าไอ้เราแหมน่าเสียดายน่าจะบอกเราจะบ้างเราจะได้ถูก
อืม
<laughs> แต่มันเป็นโชคของใครของมัน
เออ
ซึ่งบอกผมผมก็ไม่แทงหรอกเพราะผมไม่แทงหวย <laughs> นี่เป็นที่มาที่ไปที่เราเริ่มเห็นอภินิหารของแก
อืม
แต่ก็ยังไม่เชื่อดูคนบ้านะ
เออ
ยังไงก็ ทีนี้ อันนั้นเป็นวันที่สองนะที่เขาที่เขามาถวายเงิน
อืม
วันที่สามเป็นวันคิวผม เช้าขึ้นมาหลวงพ่อบอกไอ้ทิศ ไปกับหลวงปู่ เราก็ อ้าวแล้วใครจะอยู่ช่วย เดี๋ยวให้ตีมันอยู่ ไปกับหลวงปู่หลวงพ่อเน้นคำที่สองแล้วหลวงพ่อพูดอะไรผมต้องทำตามคำพูดของหลวงพ่อเด็ดขาดไม่มีคำโต้แย้ง แต่ยังเถียง ให้ไปรับใช้คนบ้านั่นนะ เฮ้ยนี่เดี๋ยวพอตีหัวแตกแล้วไอ้ทิศหืมเนี่ยทำท่าอย่างนี้คือหมั่นไส้ <laughs> คือแกหมั่นไส้เรา
เออ
ว่าเดี๋ยวพอตีหัวแตกเลยไอ้มันบอกให้ไปก็ไปก็ เอาย่ามไปด้วย เราก็ยกย่ามโอ้โหทำไมมันหนักงี้วะ
ย่ามหลวงปู่เหรอ
ย่ามหลวงปู่ ก็วางอยู่ที่โต๊ะหลวงพ่อหลวงปู่หลวงพ่อบอกเอาย่ามไปด้วย เราก็แบกย่ามโอ้โหแต่ตอนยกทีแรกมันหนัก ย่ามทำไมมันหนักนักวะ ก็ทนแบกไปเรื่อย ในขณะที่แบกมาเราคนร่างกายแข็งแรงเอ้ยแค่นี้ไม่เท่าไหร่แบกไปเรื่อยอ่ะ ไปถึงวงสว่างโอ้โห ทีนี้เริ่มเริ่มมีเรื่องปวดหัวแล้ว พอถึงสี่แยกวงสว่างท่านวิ่งตัดหน้ารถเมล์ซึ่งส่งไฟเขียวมา
เอาละสิครับ จากการที่ไม่ค่อยจะศรัทธาในตัวของหลวงปู่สวงสักเท่าไหร่ มองตลอดเวลาว่าจะต้องเป็นพระบ้า แต่หลวงพ่อสร้อย ยังให้เฮียตีเป็นลูกศิษย์แบกย่ามเดินตามหลวงปู่ไปโปรดญาติโยมในตอนเช้า นั่นคือประกาศสิทธิ์ที่เฮียตีไม่มีทางที่จะปฏิเสธได้ ทุกอย่างหลวงปู่สวงจัดสรรแล้ว สำหรับคนที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาเพียงเพราะว่าดูแต่ภายนอกเท่านั้น เหตุการณ์ต่อไปที่จะเกิดขึ้น ยังจะทำให้เฮียตีศรัทธาหลวงปู่สวงได้หรือไม่ พบกันในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ